สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ กับแนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ เฮากลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยพี่น้องจ้ากับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ วันนี้แอดกลับมากับสูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่างเนาะ งวดประจำวันที่ 30 ค่ะ เดือน 6 ปี 2566 เนาะจ้า ก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะพี่น้องจ้า และก็สวัสดี FC เก่านำ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายสายนำเนาะจ้า เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนพี่น้องจ้า คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ มาสรุปผลพี่น้องจ้า แนวทางเนาะ ลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษงวดวันที่ 28 ค่ะ สำหรับสายวิ่งรูดค่ะ แอดให้ไปที่เด่น 9 เด่น 1 กันที่ 0 เด่น 9 เด่น 1 กันที่ 0 เนาะ ผลค่ะ 50 22 29 50 22 29 เนาะ สองตัวบนจะเป็น 29 สำหรับ 29 นี่พี่น้องจ้า วิ่งรูด 9 มาเนาะ วิ่งรูด 9 มาค่ะ หลัก 9 แอดใกล้เคียงสุดเป็น 90 กับ 91 พี่น้องจ้า แอดให้ไป 90 กับ 91 เพิ่นมา 92 เนาะค่ะเนาะ ก็เสียดายมากๆ ค่ะพี่น้องจ้า สายวิ่งรูดมาเนาะ สายเจาะแอดหลุดไปค่ะ สำหรับ 2 ตัวล่างจะมี 50 กับ 22 ค่ะ สำหรับ 50 นี่วิ่งรูดมาเนาะพี่น้องจ้าเนาะ หลัก 0 นี่ค่ะ แม่นจับนำตัวเลขไปใส่กับจับวินก็จะได้ 05 จะมา 05 ตัวแรกเลยเนาะ ก็จะเป็น 05 06 07 08 00 แล้วก็ 01 พี่น้องจ้า เพราะฉะนั้นถ้ามาแต่วิ่งรูด ถ้าเพื่อนๆ วิ่งน้องนำสายวิ่งรูดไปใส่กับจับวินที่แอดให้เนาะพี่น้องจ้า ก็จะเป็น 5 6 7 แล้วก็ 8 0 1 เนาะ ก็จะได้ 0550 พี่น้องจ้า แต่ว่าแอดให้ไปเป็นตัวกัน แอดเลยบ่ได้จับให้เนาะ ก็ส่งผลให้ 50 แอดหลุดไปค่ะ สำหรับ 22 ก็หลุดไปเช่นกันพี่น้องจ้า สรุปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันที่ 28 ค่ะ แอดก็เจาะ สายเจาะแอดหลุดไปเนาะพี่น้องจ้าเนาะ มาตัวเด่นวิ่งรูดค่ะ 9 กับ 0 แอดก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆ พี่น้องสายเจาะเนาะค่ะเนาะ มาแต่สายวิ่งสายรูดค่ะ ก็เดี๋ยวมาตามต่อเนาะพี่น้องจ๋า กับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ สูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่าง สำหรับสายวิ่งรูดค่ะ สายวิ่งรูดเนาะ แอดให้ที่ เด่น 3 เด่น 5 กันที่ 4 ค่ะ เด่น 3 เด่น 5 กันที่ 4 เนาะ เด่น 3 เด่น 5 กันที่ 4 ค่ะ สายวิ่งรูดกะ 3 กับ 5 เนาะ กับ 4 ค่ะพี่น้องจ๋า มาดูชุด เด่นเนาะ มาดูชุดเด่น แอดให้ที่ 32 33 แล้วก็ชุดเด่นค่ะ แอดให้ 32 33 34 ค่ะ ชุดหลัก 5 ค่ะ 52 53 แล้วก็ 54 ค่ะ 52 53 54 เนาะ แล้วก็ชุดกันค่ะ 36 37 38 56 57 แล้วก็ 58 ค่ะ อันนี้แอดก็ย้ำเนาะค่ะ ว่าเป็นแค่แนวทางค่ะ เป็นแค่สูตรการคำนวณที่แอดได้ศึกษา แล้วก็นำมาทำเป็นคลิปมาฝากมาแบ่งปันเนาะค่ะ อย่าลืมไปกลับเนาะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดก็คือ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะ แอดขอเดี๋ยวแอดแต้มสีให้ก่อนเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ค่อยกลับหัวค่ะ สำหรับชุดเด่นค่ะ แอดให้เน้นที่ 52 32 52 34 54 และก็ 36 56 ค่ะพี่น้องจ๋า 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะ อย่าลืม 36 56 ค่ะ ถ้าชื่นชอบค่อยตาม บ่มักบ่ชื่นชอบเลื่อนผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนออกไปค่ะ จังใดก็ขอกำลังแรงใจให้แอดนำเนาะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เป็นกำลังใจให้แอดนำ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ